ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้ไปซ่อนกุ้งน้ำเหืองนะครับ พอดีฝนตกข้างเหนือนะครับฝนตกข้างอำเภอนาเหี่ยวอำเภอด่านซ้าย น้ำนองมาก็เลยไปซ่อนนะครับ แต่บ่ได้ถ่ายตอนซ่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันนองย่านโทรศัพท์ตกน้ำนะครับนี่เป็นกุ้งน้ำเหืองนะครับ กุ้งน้ำเหือง เอามาก้อยกินนะครับก้อยซุปแป้งฮอตนะครับ ได้อยู่นะครับ นะครับกำลังเลือกอยู่ครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นแมงอัน ขี้สายนะครับ บ้านพวกเบิร์นแมงขี้สายนะครับ เป็นลูกของแมงปอนะครับ เอามาแกงหรือทอดใส่ไข่ก็อร่อยครับตัวนี้นะครับ นะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย แมงละงำใหญ่นะครับ มันแกล้งตายนะครับ เวลาเราไปจับมันนี่บดิ้นเลย กุ้งน้ำเฮืองกับตัวใหญ่นะครับ ซุปแป้งทอดหรือก้อยเจียวกินก็ได้เบิดนะครับ สดสดสดครับ
อันนี้เหรอสีดำ
มื้อนี้วันที่9 พฤษภาคม 63นะครับ ไปซ้อนกันมา4-5 คนก็ได้ ครับกุ้ง
เอาให้พี่แป้วแล้วรู้จ้ะ
ปูก็มีนะครับ ปูก็มี ครับปูก็ได้นะครับ ปูนี่ก็ไปเฮ็ดน้ำปูดองใส่ตำส้มกินนะครับ ก็อร่อยนะครับ กุ้งนี่เฮ็ดได้หลายเมนู ซุปแป้งทอดก้อยแกงก็ได้นะครับ ครับผมในมื้อหน้าได้ยังมาถ้าผมมีลงให้เบิ่งนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเด้อช่องโซ่ อรรถพลนะครับ ครับสวัสดีครับ